สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ สาย Honda นะครับ NSR ตัวแรกนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่จะเรียกตาเหลี่ยมนะครับ NSR ตาเหลี่ยม ลายนี้คือตัวแรกเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นกันนะ จดทะเบียนปี สามสอง นะครับ ตัวแรกของรุ่น NSR เลยนะครับ ทรงคล้ายๆ บี อาร์ นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ NSR ตาเหลี่ยมคันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ มีเล่มแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลยนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆครับ มีตุกติกนิดหน่อยนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าวิ่งโคตรดีเลยฮะ วิ่งดีมากๆนะครับ หน้าไมล์นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สบายเลยฮะ ขึ้นไวมากนะครับ งานสีงานสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นสีเดิม สีเดิมทั้งหมดเลย แต่ว่าเจ้าของเก่าไปเคลือบแลกเกอร์ทับชุดสี อ่า มันก็เลยเป็นแบบแตกลายงานะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่ฮะ อันนี้คือชุดสีเดิมนะ แต่ว่าไปเจ้าของเอาเคลือบทับสติกเกอร์ มันก็จะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับ นี่ครับ สวยงาม เนี่ย สี สีถังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแตกลายงานะครับ ก็นอกนั้นก็ถือว่าสวยนะครับ อย่างชิ้นท้ายนี่สวยงามนะฮะ ชุดสีให้ไปสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันฮะ ไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สีโครงสีอาร์มก็เป็นสีเดิมนะครับ สีฝาเครื่องก็สีเดิมนะครับ คันนี้ก็คือพร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมใช้เลย ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ หน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ NSR เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ที่สำคัญในคันนี้นะครับ ทำไมมันถึงวิ่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ <laughs> นี่นะ นี่เห็นไหมฮะ KW หก เอ็น ก็คือมันคือเสื้อฝาของ N Pro นะครับ อ่า เสื้อฝา N Pro เจ้าของแจ้งมาว่าไม่ปอกด้วยนะฮะ นะฮะเครื่องฟิตใหม่แล้วแน่นๆเงียบๆเลยนี่ฮะรอยประเก็นใหม่ๆเลยส่วนสีฝาครอบคันนี้ก็สีเดิมนะครับคาบูเดิมมากองครบนะครับระบบวาล์วปิดเปิดปกติ เอกลักษณ์เดิมๆครบเลยนะครับพวกนี้ก็เป็นพวกเอ่อเขาชุบมาแล้วแต่ว่ามันลอกนะครับ ระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ เบรกดีมากนะครับ ผ้าเบรกก็ยังเหลือเยอะครับแล้วก็มีจาน จานของ Big Bike นะครับคีย์การ์ดสวยงาม ส่วนชุดล้อสีทองนี่เป็นล้อ ดี ดี นะครับ ดี ดี ปีเก่า นะครับ นี่นะฮะ ปีศูนย์เจ็ดนะครับสีเดิมแข็งมากนะครับแข็งมากๆนะครับ ยางของ ไอ อาร์ ซี ก็ดอกยังเหลือเยอะนะครับล้อ ดี ดี นี่ขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะฮะ อ่า สิบเจ็ด สิบแปดทรงรถก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับท้ายไม่ห้อยมากนะครับ ระบบ ช่วงล่างซีนเอ่อโช้คหน้านะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมโช้คหน้า ซับดีมากแล้วก็โช้คหลังนี่เปลี่ยนมาแล้วนะเป็นของแกสซี่อันนี้ก็ซับดีมากนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือนิ่งๆเลยนะครับ นะสวยทะเบียนสวยด้วยนะฮะนครราชสีมาเก้าสองกุญแจมีให้สองดอกนะครับก็ เปิดซื้อกุญแจฝาถังน้ำมันเปิดเบาะนี้ใช้ได้นะครับ ใต้เบาะนี้อยู่ครบเลยสองทีแยกปกติถังพักน้ำแล้วก็กล่องเก็บเครื่องมือนี่ครบเลยนะครับ นี่ครับ ไอ้ล้อซี่ลวดดุมนี่ก็เป็นของ NSR ของเขานะครับตรงรุ่นเลยนะครับดุมของเขาจะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับตั้งคู่ครบนะครับ ตั้งคู่ได้นะครับล้อไม่มีฝืด นี่ฮะ ไอ้ตัวนี้ก็ทำมาแล้วนะครับให้เข้าเกียร์ง่ายแน่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ มือคลัตช์นี่น่าจะเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับปั๊มบนก็ของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับระบบเบรกดีนะครับ นี่ฮะมีไฟด้วยอันนี้ผมไปวิ่งมาความร้อนก็ประมาณนี้ครับความร้อนปกตินะครับหน้าไมล์นี่โอ้โหวิ่งแป๊บเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะถ้าลากไปอีกสักนิดนึงน่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะแต่ว่าถนน ถนนมันสั้นไปนะครับลอง ใกล้ๆลองพอประมาณนะครับ ไฟเบรกนี่ติดทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะฮะก็คือเดิมๆครบเลยนะ นี่นะ ติดครบหมดเลย หน้าไมล์ไฟเลี้ยวก็ติดนะฮะ ฟังเสียง ว่ารอบขึ้นนะประมาณพันหนึ่งรอบ พันรอบนะครับเปิดไฟก็นะครับสวิตช์เป็นของเขาเลยนะ NSR ตาเหลี่ยมเปิดไฟก็ นี่นะฮะไฟสูงก็กดลงนะฮะเนี่ยไฟสูงหน้าไมค์ก็ติด เนี่ยต่ำสูงนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ เครื่องอย่างที่แจ้งไปนะครับ เจ้าของเขาฟิตมาใหม่แล้ว แน่นๆเงียบๆเลยนะครับ เสื้อฝา N โปร นี่ก็คุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้เสื้อฝา N โปร เหมือนจะไม่มีให้เบิกแล้วนะ เหมือนมันจะขาดตลาดนะฮะ เหมือนทาง บริษัท Honda เขาจะ เขาเขายังไม่มีรายการผลิตต่อนะฮะ มันก็เลยขาดตลาด ไม่แน่ใจว่าเขาจะ ยกเลิกการผลิตหรือเปล่านะฮะ ถ้ายกเลิกมานี่ก็ยุ่งเลยฮะ เบิกไม่ได้นะฮะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ นี่นะเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ ที่ผมไปเทสมานะครับ ในคลิป ลองสั้นๆนะฮะ หน้าไมล์ร้อยเจ็ดสิบนะ ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะ ระบบวาล์ว วิ่งดีแน่นอนนะครับ โอเค อัพเครื่องก่อน มาฟังราคานะครับ NSR ตาเหลี่ยมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบโอนภาษี ขาดเกิน สาม ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมารับเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เฟซบุ๊ค นะครับ เพจรถนางฟ้านะครับ ทางนี้ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วไทยเลยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าใกล้ๆก็ไม่แพงมาก ถ้าไกลๆก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ NSR ตาเหลี่ยมตัวแรกนะครับ ลายนี้เลยนะครับ ลายนี้จะมีแค่สองสีนะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ อ่า ส่วนมากเราจะเห็นเป็นลายแดงขาวอีก อีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นเจนที่สองละ อันนี้คือเจนแรกเลย นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอกสารครบโอนก็ฝากไปด้วย ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ